หายใจ
พวกบอกมาพวกบอกมา
ขึ้นมาแล้ว
มาเอาบางกับเราฟันไม่หนึ่งคนเป็นยังไง
อะไรวะ
ฟันไม่ครับฟันไม่ เอาฟันไม่ลงน้ำมา
บอกว่าอะไร
ผม
แจกที่
นะ ไม่ได้พูดเลยนะไม่พูดเอาสั้นไปยี่ห้อเอาสั้นเอาสั้นแม่เลย
เคยจับเวลาได้ปะไก่ ปะไก่มันเข้า เมื่อนั้นไปรอต่ออยู่บึงเห็นมันขึ้นหน้าก็เลยจับเวลา
ใส่ลงตัวใส่ลงตัวไม่ใช่ปลาตกไม่ใช่ปลาสานะครับปลาตกเอานะครับ มันตมเต็มตัวอยู่ โอ้โหเชียนะ
ไหนมึงใส่ดัน
ไปที่ไปขอบที่นั่นไล่แบบว่าไม่ต้องไปนะที่นั่นคือเอาบางนั่นนี่ มันว่าอะไรมันหมดคือบุญนะ ไม่ได้เหยียบหัวใจผมมาได้ไม่ได้เด็กเลย เริ่มแล้ว ผมก็มากวนแล้วอะไร มันก็แม่นี่เนี่ย โอ้โหที่ไม่ดี แต่ว่ามัน เหมือนใจคือประกาศอยู่ด้วย
ปลาใหญ่ออกก่อนเด้อพี่น้อง
ยิ้ม
มื้ออื่นมันสิสูบให้มันเบิด
นี่ก็แม่
สูบมื้อแลงนี่แหละตั้งเครื่องสูบมื้อแลง มื้ออื่นยังสิเก็บ
ใช่
สาใหญ่หนองใหญ่
หันแล้วเรือนี่
ผม
สูบสาเดอะซีรีส์เลย
มีพวกครับ มันมาที่ครับโดนแล้วครับมันทำหน้าที่แล้วต้องเข้า ลงก่อนไม่ขวาด้วย
ไปไหนแล้ว
ลงบอลนะครับได้เลยครับลงบอลนะครับ
ขึ้นไปพูดได้ป่ะ
ลงบอลนะครับได้เลยครับมันเอาลงเนี่ยเลยครับบุ้งกลางนี่
เอา
มันลงบอลครับ
หนึ่งสอง
บอลไหน
ถึงเลยเด้อ
คนถิ่นน้ำอยู่ มันไม่ตลกฝรั่งมันไม่ตลกฝรั่งมันลงบอลตอนนี้คนถิ่นน้ำตามๆอยู่
โอ้สันพาละกูแหบอก
เอาละ ไอ้เรื่องตัวนั่นบอลไม่ใช่เฮียป่านช่างนั่นเลย
กลาง แม่นหรอบ่
เดินตัว
ใช่ใช่
ได้เบิดได้เบิดนี่ เอาน้ำนี้
นี่มันบึ้นเป็นไพ่บึ้นเลย
ซื้อแม่ลูกเจียแน่หรอบาง
ถือซะแล้ว หลักจริง ไหนดันกดวะ
ซื้อแม่เจียเลยเหรอเป็นไงนะ เป็นก็ทุกมากเลยเจอ บ้าครับ มันจะเป็น แจ็คได้เลย อ๋อเอาพ่อแม่ แต่นั่นคุยกับแฟนมา หาพ่อห้องเลย ทางงานนะ
ผ่านแล้ว
พ่อยกกันมาครับหลังทหารพ่อยกกันมามันสิ
ผ่านแล้วสัน
เห็น
ผ่านมาสันผ่าน
แล้วที่เอาไปแล้วนี่อยู่ เนี่ย
เศร้าเล่น ได้แล้ว งมมาโลดได้บ้านนี่
ไม่น่า ทำอยู่ที่ห้องที่
ฮะ เออ
ปูข้าม
มึงจะหามันเป็นป่าไปโยครับ
เราไปยีความกันครับเป็นสินะขอกล้องครับ ดีจังว่า
บ่มีป่า
นั่นจะมาไกลความร้ายนั่น
โอ้คอ
เนาะ
ถามเลย
โดดข้ามเลยเตะ อยู่มาโดดแล้วมันขี่
เห็นบ่
โอ้โยกให้มันยังไงเนี่ย
นั่นตึกได้หลายดิ
เห็นบ่ลุง เอ้า
โยกให้มันยังไง
วันผู้ใดอาพรมา
ว่าขอปลา
วันผู้ใดมาอาพรมาตัวนี้ มาแล้วว่ามันบ่มันขี้ว่าอาพรมาป่ะ
โอเคครับ
ช่วยถึงแรงถึงตัวนี้ ช่วยแรงมันถือ
แล้วบ่รู้มีอ่อนทุบไปไหม
อาพรไปปีนให้ปูครับงา ตามหูเลย ตามแกงก็ได้เข้ากัน
นี่บ่มีแต่แนวเดียวนี่บ่
เข้ากันปลาตีกับคุยนะ
มีถังกับมีเอามีเอาซุ้มใหญ่ๆซุ้มปลาสอยตัวใหญ่หน่อย
เข้ากัน การถึงทองใบหยก
เอาขึ้นไปนอกไว้ตรงนั้น
เอามาแกไปปูกับงานที่เอา ควรถึงว่าแบบก็เลย เฮ้ยกดเด้อ ตอนเห็นว่างอยู่นะยัน ได้ถือว่าคือ เฮ้ยปูกับงานมองนะฮะ
พวกใครเหรอ
ปูควรเหรอเห็นได้พออยู่ขึ้นมาอย่างควรมุดเสือได้กระต่ายไปเลยเอามานะยันมันแต่บ่ได้รักนะแบบบ่ได้
ไปเอาอยู่พูดไปอยู่ที่ถังหมดเรียกเอาตัวเองเข้มง่ำ
เออ เอานี่เนาะ ไปสดกันเด้อเอาไปรับไปสดกันเอามานำตาบ้าน
ยังบ่ได้ล้างยังบ่ได้ล้างพร้อม
มาถอด
โอ้เด็กโต
ตะไคร้อยู่นี่
<laughs> ปลาสลิดตัวหนึ่ง
น่าว่าน
ปลาอย่างกับปลากิเดือด
มาถอดตะไคร้อยู่นี่ไว้แนวนี้เนาะ
ปลาสอยไปลาบนะ
ตำหุ้งเนี่ยล่ะตำหุ้ง
เอาไปลาบเอาไปกินแรงรถ
อยู่พอน เท้าเท้าสดๆเลย
เอาสดได้นะเพราะเขาจะบอกไปเอาพุ่นเนี่ยเอาหลายเรื่องแล้วเขาบอกปางบอกไปเอาพุ่นเอาไปเออไม่สีง่วงเอาไปอีกอยู่
โอ้
มันจะเปลี่ยนมันเบรกตัวเขาจะเบรกตัวเขาจะเลี้ยวอีก เวลาพร้อมให้มันไปมืออื่นอีก
นานเขาขึ้นไปผู้เฒ่าอยู่นั่น
เมื่อกี้บอกคือว่าไทยเอาตอนมันพอมันโดดไป
มันปีงเป็นลาบน้ำ
ผัด
บ่เห็น
ช็อตเดี๋ยวบอกเขามาพี่วันผัดช็อตนั่น
อยู่บ้านเออ ไปวิทย์
พันช็อตเลย
ขาเจ้า
ไปเมียเอาไปเห็น ไปเงี้ยกินน้ำ
โตสดๆเลย
เอารถ กูเพิ่งถึงได้ตัวนั้นกูให้พร้อมเอาไปรถ
บ่เอาตัวนั้น
กูโดมบ่
เจ้าอยากเหรอ
บ่คันได้พออันติ
บ่ขาดสองเที่ยวหรอ
เอา
ไอ้นั่น ฮะปลา
นะมื้ออื่นจังสิมาถ่ายเอางามๆบ่วินติ คือมันสิเบิดหนีมื้อแลงนี่
เดินไปไม่มองไป พออยู่นี่ลมเปิดนี่ออกลมหนีเบิดเลยเดียวนี่พุ่มไปไง ปลาสลิดตัวนี้ สันใครกูว่าผู้ใดตึกได้บางหันเอาเท่านั้นเนาะ เสร็จเลยมึง ปลาสลิดตัวเดียว
ปลาสลิด
เออแหน้อยไปตึกความไหมยานบ่ได้ ว่าขางเลย
เอาปลาสร้อยปลาสร้อย
สดบ่
เออหาปลาใส่เนี่ยนั่นเนี่ยซื้อกี่กบาทนี่
เดี๋ยวรถ เดี๋ยวตรงนั้น ไปกินเป็นลาบ
อ้าวมันก็อยู่ซุปอยู่ต้มอยู่นี่แล้วป่าเนาะ
มันซุปขี้ตมบ่อยู่นี่เหอะอะไรมันบ่ได้ซุปขี้ตอขี้ตมเนาะ
น้อยนั่นพดเอา ใส่ไว้ต่างหาก
อู้ขึ้นดีเลยปะ ตองเตะ
ปล่อยไปผู้เฒ่า
บ่เป็นคนบ่ต่อ
มันแกงหน่อยเนี่ย เดี๋ยวจะสี นี่บ่มีไหมดีบ่
บ่
ลองมึงบาดกันนะ
ลองเบิ่ง
ตรงไหนๆ
นี่จอลงมุม
ไอ้ตื้อแข้งกันบ่
เออ
ถือก็เบาแล้ว
เดี๋ยวให้กลายไปทางบุญเด้อนี่ใหม่ได้ป่ะนี่มอง
นั่นบ่นั่นบ่ปองมันดินขาดปัดเล่นบ่
โอ้สัน
บ่เอา
บ่เอา
เฮ้ย
พาจอกับ
มองนี่เลยที่นี่
เฮ้ยจอเลย ก็ดึงเข้าไปนี่ล่ะ
อุ้ย
เบิ่งหอยน่ะ
เฮ็ดเท่าไหร่ ก็มีแต่บาง
มีแต่มันบ่มี สิเกียงยังไงครับ บ่ตำได้บ่
ผ้าอะไรนั่น มันมีป่าเลย
แขนไม่ทั้ง ไป
ไป เฮ้ย นี่แก่พุ่นบ่ได้ดิโอ
เอาตัวตีเบิ่งสิล่ะ
นี่แก่บ่ได้ตึกแก่อยู่
ยังครับ
โอ้เต้นดีเลยว่ะ
มันไปก่อนญี่ปุ่นก็เป็น
โดดข้ามมาเบิดแล้วเนาะ หืม พุ่น บ่อนอยู่ในพุ่น
นั่น
สองมื้อสองคืนแล้วเด้อครับพี่น้อง เฮ้ย สองมื้อหนึ่งสะดอก คืนหนึ่ง คืนหนึ่งกับมื้อหนึ่ง มื้อแลงอีกคืนหนึ่ง ในการสูบปลา สาใหญ่ สาใหญ่ ติดลำน้ำยัง อุปกรณ์ในการสูบครับ สิคำละ
มันเข่ามาแล้ว
ฝุ่นไปบ่อนในเหอะวางหันได้บ่อนใน ไต่กกไม้
มันเข่าพุ่งไปแล้ว คิดว่ามันได้ก็ลอง
นะงมบุ
ถึงขั้นขั้นดาบอะไรจริงหรือว่า
นี่ว่าดิ เห็นเนี่ยสันเนี่ย
กินข้าว
ฮะ อีนี่ป่ะ
ปีกดักกันจริงไงที่ไหนเนาะ
บ่เสียไปไงมันโชคสา จะประมาณนี้บ่
ส่วนสิลงฮอด ดินได้
ยามเบิ่งจักบาทให้เด้อปูเอ้ยมีปลาบ่ยอ บ่เอาเด้อซุมนี่ ข้านอุ้มแหแลน ปูเอ้ย ฉันเดี๋ยวไปลาบเด้อปู ฉันเอาไปลาบเด้อปูเอ้ย โอ้ไปละนั่นตัวนึงครับ รอดรอด โอ้ข้างหางเลย ข้างสิ ออกมันสะท้อนออกได้
วันนี้ตัวนี้
มาทำมา
นี่ไหนอยู่
ครับโอ้โหกันนี่เปล่ากู จะไปหน่อยครับ
ทางมาอยู่
บ่จะไปหน่อยข้าง
ขอนง่ายตัวนี้
ขอนใหญ่เลย พอแล้วถัง เกี่ยวถัง
ขอนง่ายเลย
หาหอยอยู่บ้าน เออนั่นแหละแนวสิได้กินแรงรถ ก็หน้าประเดี๋ยว
ข่อยหันยังข่อยไปเลยหันกำลังสิทำแผนกันสองคู่
ที่ไล่มาไล่มาตกปุกเลย นี่บ่
จ่าอยู่เขาก่อนจ่าเขาก่อน ได้ตกใจ
เฮ้ย
คม ถือว่ายังไงวะนี่คม
หอยก็บ่มีนะบาดนี้
โอ้ยลืมบอกอีพ่อเอาหอยอันนี้เนี่ย
หาบ้างผม ไอ้ดีเนาะ แล้วเนี่ยแล้วอม แล้วอม แล้วอม
เอาพอ
พอ
ล้างไว้กัน มามามา ไก่ ขึ้นไปเรื่องเขื่อนเลย
อาบน้ำอาบท่ากินข้าวแลงด้วยครับพี่น้องครับที่นี่ รอกินข้าวแลง เจอกันกินข้าวแลงเลยเด้อครับ
เข้าแล้วเข้าแล้ว เอาทิ้งน้ำน้ำ
เอาได้อีกไปเนี่ย
โทรศัพท์
โทรศัพท์เนาะ
โทรศัพท์กับส่งกันแล้วเอามาโหลด
โอเค
ต้องใส่น้ำแข็ง
เอากระติกเอามาเทใส่เลย นั่น เอาน้ำแข็งมาใส่เลย เอาอันใส่ไปเลยบอสน้ำแข็งอย่างไหม มาใส่ที่น้ำ
คุณบ่ล่ะ
คุณแม่เลยน้ำไหมเขามีเลยเขามีอะไรเนาะ
น้ำไหนน้ำกินน่ะ
เออ
มีเนาะผมพูดว่าครับ
เดี๋ยว
เอาไปเทศ พวกมันบอก พวกมันบ่อนคุณเทศเลย
เนี่ยคือคุณเหรอ
เอา
เป็นที่
ต้องการสองตัว ตัวหนึ่งปีนท้องแล้ว
เอาบัดเอาได้แล้วบัดทีนี้คักบัดทีนี้โอ้ยยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย
มันก็คือแต่ละคน
บางเอาเกียร์ใส่อีกแน่เรา เกียร์ใส่ไป
ใส่หยัง
ใส่ป่า
ท่าได้หรอมันมีภาคเกียร์อยู่
เริ่มสูบน้ำแล้วเด้อครับพี่น้อง
ใส่ไหมใส่ไหมตัวใหญ่มันใส่เด้ เอามาเอาน้ำ
เอาห้อยเยอะมาได้
เอาน้ำใส่ก่อน
โอ้เร่งคักตัวนี้
เทสเคียงเทสเคียง
รถนี้รถนี่
เทสเคียง
ไปเร่งมันพวกโลรถอ่ะ
โอ้ยแต่ สีฟ้า ปิ้งนะครับบาดนี้ เอาบ่หันคือลูกแห้งแต่
วันนี้เดี๋ยวมึงบอกใจ
เออ อันเป็นฟืนเป็นฐานจังหน่อย
พอดีละมันใหม่เบิดเลยจังสิเดี๋ยวใช่
เอาเจอใช่ มันไปหาฟืน
ผมประกล้ายิงนะว่าเห็นอยู่ขยันไม่ถือที่ไก่หด
มันขึ้นขั้นเขียวหลายกว่ายิ่งเนาะ
แต่ไม่ถือนะอย่าเสียความนะ
นูซิ่งแตกสวดสวดใช่ไหมไปย่ามไหนพอแต่นูซิ่ง
กล่องละสองเนาะ แต่ว่ามีหนูใหญ่อยู่แต่มันบ่เข้าของเขา
โอ้มันก็บ่ได้บักตัวใหญ่มันกวกกากกวกกากนี่อยู่นี่
หนูสิ
เต็มน้องลุงปัวอยู่
กี่รอติเอ้ย
หนูใหญ่มา
ผู้ใดที่ตำผู้ใดที่ตำนี่ผู้ใดที่ตำยังเนี่ยไม่เอาตำมานี่
สิไปเอามาให้
หลายได้กี่โล
แถวไหนบางครับสูงสูงนะครับสูงนะครับ
ครับ มื้อนั้นผู้ใดตำบักทั่วบาง
ฮะ ยังก็
เอาบางสูงสั่นแหละเดี๋ยว
บักสัน
ที่เข้ามาหน้าล่ำบ่
บ่เดี๋ยวสิไปเอาทั่วมาให้นะ
แต่ว่าตัวเอานั่นเราตำให้กินไปนี่กวากเอากวากมานำ
แบ่งสรรปั่นส่วนหน้าที่กันตัวเดี๋ยว
เน่าเออ เอากวากกับเน่ามาแน่ กวากก็ต้องเอาได้มันตามตัวต้องมีกวาก
อยู่ใส่ผู้บาทนี่ โทรบอกสันโทรบอกสัน
เอาอย่าง
บอกว่าดีคมมาหน้าล่ำมันบ่ค่อย
บักนาว ต้องมาโฮมกันกินข้าวพร้อมกันเด้ให้มันลงมามันก็ให้เอาบักนาวบักหยังมาเฮาขาด
ใส่ใจเรื่องนี้หรอกนิคมมาหน้าล่ำมันกินแต่ผัก
เดี๋ยวไปเลย
ยังเอาบาง
เน็ก
มา เอาบางไปพันแล้วโอ้หาคนนี้เขาพันกันเขาหัว ไม่รู้แต่ว่าเขาก็บ่ของเขียวนะเขาก็บ่ทัดรัดครับต้องรวบรัดแบบ ว่าแต่ก็สิมี
วนอยู่ห้างห้างห้างไง
ป่านนี้เขาสิสุกได้บานนี้
ห้างแดงเฮาไหม
มันเริ่ม
นี่ห้างยัง
อย่าเพิ่งมาสุกเด้ออย่าเพิ่งมาสุกเด้อ
ฟื้นเขาก็หน่อยเดี๋ยววะบ่แต่มาแล้วนะเขาก็
ถ้าน้ำมันไว้
ฟื้นเขาคือแบบ ฟื้นเขาคือแต่บ่แข็งแรงนะ
ลอยล้อบ่
ครับแต่มันสิสุกนี่สุกอยู่ดอกบ่ต้อง
ว่าแล้ว มันบ่มีทานนี่แต่ไม้ไผ่อันนั้นน่ะมันเป็นขี้เถ้า
นานเอามาได้ก็แต่มันว่าป่ามันสิสุกแล้วแต่ว่าเขาจะติดตามบางตัวต้องทำทีมงานก่อนทีมงานที่ท่านได้มานะเอาสันกับเอาลั่นนะ
หากินพร้อมกันพุ่นละ
แม่ครับถูกต้องครับไปเรื่อยบ่ครับ ทางก่อนได้บ่เอาบางเรา
กินเลยได้ซั่น
เอาบางกินครับแม่ถูกต้อง ถูกต้อง
เอาบางคือสิบ่เมียก็เบิ่งส่งมื้อนี้
เนี่ยอยู่เราสิมีเวลาเนี่ยอยู่
ไม่เอาเด้
<laughs>
กูจะขายน้องกล้วยโล400อยู่
ไปขายกล้วยจอก
สรุปแล้วกำหนดคลอดมื้อนี้บ่
แม่น
บ่มื้อนี้กับมื้ออื่น
ต้องไปถ่ายน้องมันครับ ไปค่อยเอาน้องมันเด้เนาะนั่นแหละกำไรมันอยู่หันละ อันนี้ก็สุกดอกปลาเฮาปลามัน บ่ให้มันสุกง่ายดอกแต่ว่ามันก็ ไปเรื่อยๆนะอยากอยู่ดอกว่า
เนี่ย
แหล่บ่ได้เด้
เอาดูแล
จักสามเป็กนี่ก็
เอาดูแลตรงนี้เรื่องเงี้ยเด้อ
<laughs> จักสามอันนี้ก็พอแล้ว
ที่ฮอดเขาเด้
ยาวบ่ได้
เออแต่เอาดูแลเอาดิที่ฮอดเขาเด้ออก
ได้เลย
เข้ากันว่ากินข้าวใบหยกว่ะ เราก็อยาก เอาคะแนน
หาผักกระดูกสิ
มันกระโดดมันยอมมันกำลังก็ดีครับผมเป็นแล้วผมก็เลยใจ
อยู่บังไหน
อยู่
อยู่ผมขามเฮียน
มุมน้อยต้นน้อยดอก
ไก่โพด
แต่มันอยู่ล่าง
ฟังใส่รอบบ้านอยู่ห้องขามเฮียน เท่านี้ว่าซี่มาทางพี่อยู่หม่องนี่ใกล้ๆ
ได้เวลาเป็นมงคลเลิกแล้ว
นี่อยู่ทางยางเข้าไปนี่ทางยาง
เอาเพิ่นกูรับตากูก็ไปได้จำภาษามันกระโดด
ตะเกาอ่อนกระโดด
อาจารย์ ไม่จบเลยอาจารย์ต่ำไม่ยั่วได้นี่
กระโดดอยู่น้ำคู่คู่กัน
ว่าไม่ต้องไปดอก
พาสุดยอดอาหารแลง
ได้เวลาเป็นมงคลเลิกแล้วครับ
ชักธงขึ้นสู่เสา
นี่วันนี้
โอ้ยงาป้าเค็มในบ้านลุง
แต่ว่า
หลวดหลวดหูผู้ใดจอปลาหูใหญ่เดียวนี่ มีมาจ้า
แก้เค็มจังไหนเนาะวัด <laughs> เจาะหูน้ำปลาใหญ่โพด
จอหูที่แหละเขาบ่ใส่ในปลาหน้ากวาดปลาต้ม
เอ้ย
บ่เข้มบ่เข้มบาลานซ์กันพอดี
พอดีแล้ว
นะครับบ่เข้ม
ใส่น้ำไม่ไหล
แม่นถูกต้อง นี่บ่อยู่หั่น
หัวบืดนี่
กอกบ่มีบักกอกนะบ่มีบักกอกด้วยนี่
เอาใส่ผสมยังกัน
ใส่บักนาวไอ้บักขามครับ
ได้อยู่ได้อยู่
บักขามกับบักขามแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองก็ได้บ่มันดับนั่นกระสมอยู่ มันมีสมแค่นั้นนะมียอดบักขามอ่อนว่าเขามาบีบใส่อีก
คักเป็นหยัง
สมบ่ผ่านนะครับสมก็บ่บอกว่าบ่มี เด้อบอกนั่นเอามานำแต่ถึงบ้านป่านนี้ ไม่ใช่มานั่นไม่ใช่มานั่น มาเนี่ยลงทงแล้วเฮา นี่นั่น นี่ เอ็ม พูดว่าอย่าปากแข็งได้ว่าเข้มฮะอย่าว่าเข้มนานๆขอลองใจกี่คิวหางนึงถ้าเข้มแต่ว่าเข้มกับพ่อกับพ่อ นั่น เข้มมาวะ เอาซะอย่างอีก น่ามีส่วนมีละ
ลงด้วยมันอยากเข้มนะ
ตุ้ยอะครับ
ใส่ผงชูรสอีก
กับปลา
เขาเอิ้นผักกระโดดเขาเอิ้นผักตีนจำ
ใส่ละ
เพราะยังกว่านี้
บักสุ่มไหม
จำ
อันนี้มันก็
ผักตีนจำ
เอาไปไหนที่บ้านท่าน
พอแล้วลุงทำยังไง
เอาไว้
พอแล้ววะ
นั่นมันแง่
พอกับพอ
จำแล้วมันก็
เชื่อเลยเอาไปเอาใส่ปลาใส่นั่นนะจ๊ะ
เวียนว่ะ
เออเดี๋ยวใส่ก่อน
โอ้ย
นะเอาน้ำเปล่ามาใส่ใช่ไหมนั่นเอาแก้วน้ำมา เทใส่ยังไงนะ นี่เทว่าตำหูใส่น้ำไม่ได้ยังมันบ่มีน้ำเอาหูใส่น้ำเปล่าน้ำพอ
น้ำแข็งใส่น้ำ
ละคักบัดที่นี่
นี่เทว่า ตำหูเลย
ละลายเข้มโพดเข้มโพดบ้างหัน
นะครับบางแต่เข้มเก็บเอาถึง
อัน
ใหญ่โพดก็เลย
เงี้ยข่อยเป็นคนซี่นะข่อยซี่แล้วข่อยก็บีบน้ำจวดรอบนึงอีกเครื่องนึงก็ปริมาตรได้มานี่มันก็ไล่ลงผู้ใดสิไปไว้ปานนั้น
ผิดที่หูน้ำปลา
บ่แม่นนะครับเปล่าโหดกัน มันคืออะไรพี่
นี่บักขามแหม่
น้ำปลาไม่ค่อยมักสมเพชร
นี่เดี๋ยวสมกับนี่
ใส่น่ะ
เล็กน้อยเนี่ย
มันอันมันขาดสมแล้ว
ขาดสมผมว่า นี่ละซ้ำนี่ละ
โอเคเนาะ
จัดเลยครับแม่นบัดนี้แซ่บคักบัดที่นี่
แม่นบ่ แม่นอยู่สมข่อยบ่มักขามเปียกข่อยมาอยู่แท่แช่น้ำไว้เส้นโดนใส่
อันนี้เฮา
แต่มีประกอบกับบางหน้ามันก็
อันนี้เวลาเฮาหน่อยเพราะว่าเฮาหิวข้าวแล้ว
ใส่สามอย่างข่อยใส่สามอย่างอยู่เนาะ
มื้อนี้หิวข้าวแห้งแล้ว
แห้งตัวบ่แต่ที่แรกก็แห้งอยู่มาก
บ่ได้กินฮอดก่อนเที่ยง
แม่น
หิวข้าวแห้งแล้วเอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง
แม่น มาต้องมีเอาน้ำแตกแล้วน้ำแตกแล้วโอเค
ครับ
บริษัทมีบริษัทให้พูดอะไรคือขอทานอยู่น้ำบัตรน้ำกันเบิดนะตั้งตำแหน่งนี้เดียวกันเสียวอะ
เล่นช่วงโดนแล้ววะต้องเขาคั่วด้วย
เขาถ่ายมันรีเราให้ยังไปส่งเขาอีกเลย ก็เลยเครื่องไปอีกปากก็เลยบ่สมองบ่ปวดบ่เปิดนะ
เอาปุ้ยลิ้นให้กินบ่แซ่บ
บ่กินนะบ่กินนี่ยังมาน่ะบ่กินนะลิ้นมาสามเที่ยก็บ่กินสามเที่ยเลยบ่กินอะไรเลยน่ะเมียแห้งคือกับเมียบ่ว่าพอดีปีนี้คืองามเลย
เฮ้ยหีบใจมันงามมันกินด้วยบ่ถ่ายพายเลยว่า
เดี๋ยวทางนึงเดี๋ยวทางนึง สิปล่อยละสิปล่อยละสิปล่อยละสิปล่อยออกไปแล้วเดี๋ยว เหี้ยโอ้ยไฟก็งามดีเลยว่ะลุงนะ
งามมาก
คือดังไฟงามดีเลย
เอาใจใส่
สวยๆเอาจักหน่อยติ
ปิ้งนี่แต่ว่ามันสุกละเพราะว่าเฮา
สุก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 ลงไปไม่ยัง
เฮาเฮ็ดที่แรกแล้วเฮาเฮ็ดมันสุกที่แรกเนาะปิ้งสองเที่ยที่แรกนั่นน่ะที่แรกน่ะเฮาแหมแล้วมันสุกแล้วครับ ออกบ้าใส่แม่บ้านมันสิเป็นเรื่องเลียนแถวกันใจไรเสียกูสิเงินมันเหลือ
เฮ้ยมันมาสิออกเนาะคันบอกมัน
โอ้ยเดี๋ยว เอาใส่เห็ดปิ้งแพงหน่อยนะนักเสียเฮามันเอาออกให้
ยังออกให้อยู่ติ
หันหลังใส่กันพร้อมไหม
โอ้
กับไฟเอ้ยดังอันกว่างไฟอยู่ไกลดิ
ลุกขึ้นมานั่นก็พอเฮาที่พอเฮาอยู่หน้ารถไปมาเนี่ยทองของ
นี่ดิมันจะกินเบิดนี่
มันบ่คือแซ่บคือเขาเจ้าของ
โอเคนี่สิถึงคอยกินเอามันมาแซ่บก็แต่มาแซ่บก็กัดแขวไว้อย่าบอกพอบอกมามีหันหลังกันนะ
ยามนี่ติ
น่าไปยิงว่าข่อยไปยิงหนูนะเออกะว่าไก่แน่น่ะมันได้ยินนี่เด้ข่อยย่างแห่ก็ได้ยินอยู่
กาบ้านบ่ได้ยิน
ให้ข่อยไปแซงคนก่อนให้ไฟข่อยไปแซงฝากกดมองเฮียอาจารย์โกสินก่อนจังบ่เจ้าอยู่ช่วงนี้ได้ยินอยู่
ไปไกลมัน
หันหลังบ่ได้ยินตัวเนาะข่อยแต่เจ้ามา ครับดึงมา
โอ้ยกินไข่เห็นไหม
กินว่า
บ่ไม่กินไข่มันอยากกินหนังท้องมันไหม
โอ้ยบ่ได้ไม่ได้มันขมขมขม
โอ้ยปาดแล้ว
บ่แซ่บเลยติ
ปากบอกเลยเหรอ
เอาตัวมาเอาเห็นว่า
โอ้ย
เห็นว่าถ้าไม่พาเรื่องงามบ่แม่น
บ่เป็นหยังมาตัวนี้แต่ว่ามักหนังท้องหลายกว่าหรือเปล่านี่ตัวนี้ไข่อันนี่ไข่กัน
มัน
บ่อีมักหนังท้องมันแซ่บ
โอ้บ่หัวจำเลยมันกินกับไข่
ปลาคอนกินใส่หันตะว่าพวกอันปลาเก็ดปลาอีสบปลานุ่นจันทร์
บอกบ่หัว
ปลาจอก
มันขาด
กินหัวกับท้องบาดนี่ หัวแซ่บอีก
เฮาคนก็บ่มัก เฮาก็มักแซ่บเยอะมันก็แซ่บถ้าอะไรของมันแซ่บอยู่นั่น เรากินได้กินหรอ
อันไหนขมก็แซ่บสิ
ลืมข้าวเลย
อันไหนขมก็แซ่บ
มาของมัน บ่วงเฮาใส่บ่วงเฮามา
ยังกับบ่วง
เอาให้
ยังยัง
เอานี่ เอานี่ไปใส่ยาย
โอ้ย ได้ไข่สองตัวแล้วแซ่บนะ
คิดฮอดเขา คิดฮอดลูกวะ
รวมแล้ว
อ๋อ จับปลา
จักตุ่มจักย่างมานั่น
เอาเรื่องเขาปีได้ยาย มันส่งตลาดได้ปีเลย เทียบไป
ต้องข่อยเชื่อไป
ไปตลาดปีได้เขาจับปลาได้แบบปลาใส่
ตี 2
มันเป็นรุ่น เป็นรุ่น
ไปว่ากันตี 2